เงียบเว้ยอย่างเงียบดีเฮ้ย
อีกเหรอ อย่างเงียบดิ
อย่างเงียบ
เฮ้ยเดี๋ยวเราบิ้วมาขนาดนี้เสีย feel นุ้ย
5,000เนอะด้านขวา 5,000 อะไรอ่ะ 7,000 ทางด้านนู้น
เอาคชาบิ้วหน่อยคชาบิ้ว
สู้ไหมล่ะ
บิ้วคนอื่นได้บิ้วของตัวเองไม่ขึ้นเลยเว้ย
หน่อย เอาเร็ว
รายได้ทั้งหมดนะครับจะ
และทั้งหมดนะครับ
8,000 ครับ 8,000 ด้านขวาของผมนะฮะ
มอบให้ทุนอาหารกลางวันนะครับดีเจตกยากนะฮะ
ก็รายได้ทั้งหมดนะครับ
มอบให้ใครฮะ
บาปกรรมมันคิวมอบให้กับโครงการรวมพลคนดูดีเปลี่ยนน้ำเสียให้เป็นน้ำดีนะครับช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับผม
ครับ
8,000 บาทครับด้านขวาของผมอ้าวฝั่งนู้น
คนนั้นโบกมือใช่ไหมครับ
เฮ้ยโบกมือแล้วอย่าหนีนะ
อ้าวผมให้เวลาเอา iPad ไปจำนำก่อนเจ๊ผมมาคุย
โบกมือนะครับ ฝั่งนั้นว่าไงป้าคชา
มีไหมฮะ ถือป้ายกันมานี่เจ๊เท่าไหร่ครับเจ๊ครับ
เท่าไหร่ฮะ 10,000
10,000 แล้วครับ
10,000 กับน้องเด็กโรงเรียนหญิงล้วนดูหน้าตาแล้วใช่แน่ 10,000 บาทครับ
12,000 บาทด้านขวาของผมสู้กันสู้กัน
12,000 ครับ
12,000 บาทครั้งที่หนึ่ง
หนึ่ง หมื่นแค่นี้เหรอ มีเคสเต่าชา
เดี๋ยวตรงนี้มีใครเป็นแฟนคลับเต๋าไหมฮะ แฟนคลับคชาแต่ชอบเต๋าด้วย ต้องมาทั้งคู่เลย นะฮะมันเป็นความทรงจำดีๆของทั้งคู่อ่ะ เฮ้ย
12,000 บาทครั้งที่สอง
ครับ
อยู่นู่น
เท่าไหร่
เจ๊ ว่ามา
15,000 บาทข้างหลังครับ
15,000 เอา
เอาป้ายใหญ่ๆนะ โทรมาก็ได้นะฮะ ไกลเหลือเกิน ฮัลโหล
ด้านหลังใครจะประมูลแนะนำให้จุดพลุขึ้นมานะครับเราจะได้รู้ว่าท่านอยู่ตรงนั้นนะครับ
ตรงนั้นท่วมแล้ว
พลุอยู่ไหน
รอทั้งคืนไม่เห็นตรงไหนจุดเลย มีไหมครับเจ๊ เจ๊คิดถึงตอนที่เราไปพังคันกั้นน้ำกันอ่ะคือใช้แรงแบบนั้นน่ะเอ้ย
16,000
16,000 ครับ
16,000 ครั้ง
16,000 แล้วเอา
16,000 ข้างขวาผมครับ
มีไหมฮะ มีไหมฮะ
ทำไมเงียบกันอย่างนี้อ่ะ
เฮ้ยเราใช้เงินน่ะ รวยเครียดช้อปปิ้งจ่ายเงินดิ เอาอีกมามีเท่าไหร่ละ
ฝั่งไหนครับ
เดี๋ยว
12,000 บาท
คชาต้องไปทำใจข้างหลังแล้วนะ
คชานับเองเลยคชา
ฝั่งนี้มีไหมครับ
คชาต้องมีแบบมันต้องมีอะไร
มีไหมอ่ะ
ต้องมีกอดมีหอมบ้างแล้วล่ะอย่างเงี้ยถึงจะขึ้นน่ะ
โอ้ยนี่เต่าชาเลยนะ
วันนี้ใครจะได้ขึ้นมาสวมบทเต๋าบนเวทีให้คชาหอมแก้มสักหนึ่งที มีไหมฮะ
บิว
บิ้วเหลือเกิน
10,000เท่าไหร่นะ 6,000 บาท
16,000แล้วครับ
16,000ครับ
นับเลยคชานับเลยนับเลยคชา
ถ้าสักยอดเท่าไหร่จะมีการโอบไหล่แล้วก็เต๋า 20,000เหรอ
20,000แล้ว
20,000
ทำบุญน่ะ
เฮ้ยมองด้วยมองด้วยอยู่ข้างหลังเราไม่เห็น
ทำบุญชาติหน้าได้เกิดเหมือนเต๋า
20,000 แล้ว
อยาก
20,000ค่ะ 20,000 20,000
20,000 แล้ว
เอาเร็วเร็วเร็วมีอีกนับนะนับนะฮะ
อ้าว อ้าวพี่ครับช่วยพี่สู้ไหมครับพี่ครับ
เจ๊ข้างหลังอ่ะเจ๊
อ้าว
เฟรมเท่าไหร่ครับเฟรม
เฮ้ยคชาแล้วมีป้ายเต๋าแล้วด้วยเนี่ย
ทำไมถึงกับก้มหน้าเลยอ่ะ
ทำได้แล้ว
500,000อะไรนะ
เฮ้ยไอ้บ้า อะไรครับ
ก็20,000ไปแล้ว
20,000ไปแล้วนะครับ
20,000ไปแล้ว
21,000 เปล่าอีก1,000ไหม 21,100นะ
23,000เลยไหม
อะไรฮะ หมดมุกแล้ว เร็วเร็วเร็ว นับแล้วนับแล้วนับแล้วไม่เหนียวไม่มีแล้ว เร็วเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเร็วเขาจะรีบไปคุยกับเต๋าเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วเฮ้ย ชงจังเลย
เมื่อกี้มี
เต่าน้อยใจจังอ่ะ ได้20,000กากาเองอ่ะ ดูดิ แล้วดิแล้วดิขึ้นหน่อย
เดี๋ยวนับแล้วนะครับ
นั่นนะฮะ
อย่าเพิ่งอยู่ที่เท่าไหร่นะพี่
23,000
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เจ้าตัวอยู่ไหนเนี่ย
ข้างหลัง
ยอมเหรอ
23,000ครับข้างหลังครับผม
ยอมหอ
ไหนขอดูหน้าหน่อยสิ อ๋อพี่คนนี้
เดี๋ยวนับแล้วนะครับ
23,000ครับ
23,000ครั้งที่หนึ่ง
มาชิมุนเซเซ เนี่ย
ฮะ
มาญี่ปุ่น
23,333 บาท
น้องเริ่มงัดบีบีกับ iPhone มาประกบกันแล้วกำลังจะวิ่งกันมาบนคลอง จำนำก่อน เรามีระบบผ่อนจ่ายนะครับบุญก็ได้แบบผ่อนจ่ายเหมือนกัน ตรงนู้นยอมไหม
อะไรนะ
สะ
เฮ้ย
อะไรนะ
เจ๊
เขาให้มา2333 ไง
เจ๊ส่งอีเมลมาบอกหน่อย อะไรอะไรเจ๊ เดี๋ยว
25เหรอ
2523
25233
โอ้
เฮ้ย
เดี๋ยว
พี่ผมว่าเราต้องส่ง
ทีมงาน
วอกกี้ทอกกี้ให้ฝั่งนู้น
เดี๋ยวปล่อยพี่ลาบปล่อยพี่ลาบมาปล่อยพี่ลาบมา
อะไรนะ25
5 2 3 3
25233 เฮ้ยตัวเล็กฟังผิดอ่ะ
แล้วขึ้นไปทำเองดีกว่าเราฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง 52,333 บาท
50,000เหรอ
50,000
50,000แล้ว
คุณไม่คุยกันแล้วเรื่องหลัก2-3 หมื่น 50,000เลยเว้ย มาเว้ย50,000เว้ย คชาเต่าเว้ย50,000เว้ย ได้สองอันนะ เอายังหรือต้องให้โทรเรียกเต่าไม่คนจะขึ้นอยู่ไม่ได้ เต่าเราอยู่สยาม
ไม่เดี๋ยวถ้าเข้ามาแล้วจะให้เยอะกว่านี้เหรอ
เรียกเต่าเราอยู่สยามแล้ว ฮะไม่อยู่
บิ้วจังเลย
ชอบอ่ะได้เวลาแล้วนะครับนับแล้วนะฮะ
นับเลยครับ
เท่าไหร่นะพี่ตะกี้เท่าไหร่นะ
52,000